กลับมาอยู่ในเบรกที่สองของรายการ Untitled Case episode ที่สองสามหกนะครับ
ระหว่างที่เบรกเมื่อกี้เนี่ยเขาเข้ามาด่าผมอีกรอบนะ
ก็สมควรแล้วก็ผมก็ย้ำคำเดิมว่าสมควรแล้ว พี่ทันไปกินอะไรต่อครับ
ทำไมผมต้องเป็นผมต้องเป็นเหยื่อ
พี่ทันจะไปกินอะไรต่อ
อย่ามายุ่งกับผมเยอะ
อะไรนะเมซงยาซาเอะอะไรเงี้ย
มันมีแบรนด์นี้จริงๆคุณจะไปอ้างอิงถึงเขาเขาเป็นแบรนด์ร้านสปาหน้าที่ขึ้นในไอจีผม
ก็พี่พูดผมก็นึกว่าอ้าวมันไม่ใช่ร้านนั้นเหรอ
ใช่เอาแอถามผมว่าพี่ทันไปกินอะไรบอกส้มตำ
อืม อืม
ร้านไหนอ๋อเมซงยาสเอะมันก็ search ว่าเมซงยาสเอะเป็นเป็นร้านสปาหน้า
อ่าแล้วพี่ไปหลอกมันทำไม
ไม่ได้หลอก
ฮะ
เขาหลอกเลย
<laughs> เยอะ <coughs> ครับผม
ทำไมคนเราจะอยากรู้ว่าพี่ทันไปกินอะไรกินเมื่อไหร่จองหรือยังหรือเปล่า
เขาเขาก็ถามเป็นมารยาท เขาไม่ได้อยากรู้จริงๆมันเออมันขี้เสือกฮะอ่ะ
มัน search ตามเลยนะ
สิ่งที่ผมนำมาเล่าวันนี้ครับ ก็คือเรื่องปอบเป็นสิ่งที่เรารู้จักกัน อยู่แล้วรู้จักชื่อแต่ว่าถ้าพูดว่ารู้จักเป็นอย่างดีอ่ะอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าอย่างผมเองอ่ะก็จะรู้จักปอบผ่านเรื่องเล่าของ The Ghost Radio
อืม
The Shock อะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วเราก็จะคิดว่ามันเป็น สิ่ง ลึกลับตัวประหลาดหรือว่าวิญญาณที่น่ากลัวและสร้างอันตรายให้กับคนที่มันเข้าไปสิงได้
ครับ
แต่ว่ามันก็มีอยู่มานานแล้วเหมือนกันครับในไทยแล้วก็ พื้นที่ที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยคือพื้นที่อีสานและเมื่อเร็วๆเนี้ยมันก็มีคนที่อ้างว่าได้พบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าปอบด้วยเหมือนกัน คือต้นปีนี้มันมีข่าวฮือฮาว่ามันมีการพบผีปอบที่ขอนแก่นครับจนชาวบ้านสองร้อยกว่าคนเนี่ยต้องออกมาทำพิธีไล่ปอบกันคืออันเนี้ยไม่รู้มีใครได้ยินข่าวเลยผมเห็นข่าวอยู่แบบผ่านๆเนาะ
อืม อืมอืม
คือสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่รุกรานหรือว่ารบกวนพวกเขาอยู่เนี่ยมันคือปอบเนี่ยเพราะว่าจู่ๆเนี่ยมันมีคนในหมู่บ้านนะครับตายไล่เรี่ยกันแบบช่วงเวลาไม่นานเนี่ย
ครับ
ตายเป็นสิบคนติดต่อกันทั้งอยู่ดีตายบ้างป่วยบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีผู้ชายที่จู่ๆพี่ทันลุกขึ้นมาใช้มีดอะปาดคอ
อืม
ภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต
อืม
ทั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้มันเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย
แล้วมันเกิดเรื่องที่แบบน่ากลัวเกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกันอืม
ติดต่อกันในเวลาอันสั้นอะไรเงี้ยครับ พอมันเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบเกิด sudden change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วเนี่ยคนก็เลยคนชาวบ้านเนี่ยครับก็เลยเชื่อกันว่าเหตุการณ์ที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนแต่ว่า
อืม อืม
เป็นเพราะผีปอบชั่วร้าย
อืม
ที่ครอบงำร่างคนในหมู่บ้านอยู่
อืม
ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองสำรวจดูถึงความเป็นผีปอบในเชิงลึกมากขึ้นว่า
อืม
เราเรียกสิ่งนี้ว่าสัตว์ประหลาดแล้วกันเนาะว่า
อืม
สัตว์ประหลาดตรงนี้กำเนิดขึ้นในสังคมไทยเราได้ยังไงแล้วก็ผมก็ไปเจอเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับหมู่บ้านผีปอบแห่งหนึ่งในไทยแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก่อนอื่นเลยผีปอบในภาพจำไม่ทันเนี่ยเป็นยังไง
เป็นผู้หญิง
เออ
มากกว่าผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่
กินตับไตไส้พุงคน
เออ
ออกหากินตอนกลางคืน
ใช่ ก็ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น กิน กินเครื่องในคน อะไรเงี้ย
กินเครื่องในไก่เครื่องในคนหรือว่า
เออๆๆ
ภาพจำคือ
กินสดๆอืม
แน่นอนต้องเป็นผู้หญิง ใส่
ๆ
ชุดอะไรก็ได้
เพราะเราดูหนังเรื่องปอบ
เป็นไปได้นะ
มามาสิบ กว่าภาคอะ
เออบ้านผีปอบอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็ภาพจำคือปากจะต้องเลอะเลือดตลอดเวลา
เออๆครับ ครับ
ชอบกินของสดอะไรพวกเนี้ยครับ
แปลว่าเขาไม่เนียนนะ แบบเขาไม่เช็ดปาก
เออไม่เช็ดปาก
อืม
คือถ้าเป็นคนเมืองหรือว่าคนยุคใหม่เนี่ยพอพูดถึงผีปอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็คนคนก็จะนึกถึงผู้หญิงแก่ๆอย่างที่ท่านพูดเนาะซึ่งก็จะเป็นภาพจำที่มันถูกผลิตซ้ำจากเรื่องบ้านผีปอบนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่หรือว่าคนในแถบภาคอีสานนะครับก็คงมีภาพจำแล้วก็เรื่องราวของผีปอบที่ได้ยินมาแตกต่างกันออกไป
อืมๆ ครับ ครับ
ทั้งที่ผมหยิบมาเล่าในวันนี้มันเป็นเพียงแค่ด้านมุมหนึ่งของเรื่องราวแน่นอนว่าถ้าใครเป็นคนพื้นเพภาคอีสานหรือว่าอยู่ตามภาคต่างๆแล้วเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับปอบที่มันแตกต่างออกไปเนี่ย
อืม
ก็มาแชร์กันได้เพราะผมเชื่อว่า
อืม
เสน่ห์อย่างหนึ่งของเรื่องเล่าแบบ urban legend หรือว่า mythical อะไรพวกนี้
อืม ๆ อืม
มันคือแต่ละมุมมองแต่ละประสบการณ์
อืม
มันจะนำมาซึ่งเรื่องราวที่แตกต่างกันไปตลอดนะ
มันไม่มีเรื่องเล่าดิ ที่มันแบบครอบคลุมทุกอย่าง
เออมันไม่ได้มีที่มาที่มาเดียวนะครับ
อืม อืม
ตัวผมเองเนี่ยถึงจะเคยได้ยินคำว่าผีปอบหรือว่าลักษณะของผีปอบตามที่เล่าไปตอนต้นมาบ้างเนี่ยแต่ก็เพิ่งจะได้รู้มาบ้างครับว่าผีปอบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลมามีสองสาเหตุหลักๆคือ
อืม
สาเหตุแรกซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้จากมนุษย์ถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ยคือ
อืม
ผีปอบเกิดจากคนที่เรียนวิชาไสยศาสตร์มาพี่ทันแล้วก็ใช้ศาสตร์เนี้ยในทางที่ผิดหรือว่าถ้าภาษาบ้านๆคือศาสตร์มืดหรือว่ามนต์ดำอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม ๆ
ในการใช้สิ่งนี้เพื่อทำร้ายคนอื่นแล้วพอคนเหล่านี้เขาดำดิ่งลงมาในโลกมนต์ดำเนี่ยพอเขาเสียชีวิตไปนะครับวิญญาณของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นวิญญาณที่เป็นวิญญาณที่อาถรรพ์หรือว่าอาฆาตมากๆแล้วก็มีฤทธิ์มากๆแล้วก็ไปเข้าสิงร่างของมนุษย์ที่ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามเนี่ยครับซึ่งไม่ใช่เพียงผู้หญิงที่เหมือนจะซึ่งไม่ใช่แค่ผู้หญิงเหมือนที่เห็นกันในหนังนะแต่ว่าปอบเนี่ยหรือว่าวิญญาณเนี่ยสามารถเข้าไปสิงได้กับทุกเพศทุกวัยหรือว่าทุกมนุษย์ที่เกิดขึ้นมา
อืม ครับ อา ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยจะเรียกกันว่าปอบมนก็คือเป็นปอบที่เกิดจากมนต์ดำ
มนต์ดำอะ
ใช่ อีกสาเหตุหนึ่งไม่ทันคือเกิดจากการสืบทอดเชื้อให้กับลูกหลานครับโดยว่ากันว่าถ้าหากคุณแม่เป็นปอบ พอแม่ตายไปปุ๊บเนี่ยเชื้อปอบมันจะไปสิงอยู่กับลูกสาว
อืม
อันนี้คือการสืบทอดกันผ่านพันธุกรรม
ดี เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ genetic อะไรพวกนี้ปอบชนิดนี้จะเรียกว่าปอบเชื้อ ก็จะมีปอบมนต์ก็คือผ่านมนต์ดำ
อา
ซึ่งเกิดจากการที่ผู้ใช้มนต์ดำผู้ใช้อาคมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วอาคมมันย้อนวิญญาณอาฆาตก็เลยไปสิงใส่คนอื่น
อาๆๆๆ ๆ อา
เอออีกแบบนึงคือปอบเชื้อก็คือการสืบทอดพันธุกรรมปอบ
อาๆ
ผ่านผ่านแม่กับลูกมาอะไรเงี้ยครับ
อา
ซึ่งผีปอบเนี่ยก็มักจะเลือกสิงร่างของคนที่ธาตุอ่อนก็เลยเป็นสาเหตุที่ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะคุ้นชินกับปอบผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าภาพจำของสังคมหรือว่าอะไรพวกนี้
อืม อืม
คือผู้หญิงจะดูอ่อนแอกว่าผู้ชายในเชิงสังคมอะไรพวกนี้ครับ
อือๆๆ อืม
ก็เลยมักจะเลือกสิงร่างของคนที่กำลังอ่อนแอเจ็บป่วยแล้วก็
อืม
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาอยู่กับตัวเช่นไม่ได้ห้อยพระอยู่หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนทางด้านอาคมเลยพวกนี้ครับ
อืม
ส่วนคนที่มีการบูชาอาคมเนี่ยก็ ว่ากันว่าจะถูกปอบเข้าสิงได้ยากมากแต่ว่า
อืม
ถ้าเข้าสิงแล้วพี่ทันอันนี้น่าสนใจก็จะไล่ออกยากเช่นกัน เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นประตูที่แน่นอ่ะพอเข้ามามันยากอ่ะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บจะออกมันก็ออกยากเหมือนกันเพราะประตูมันหนาเออ
เขาไม่อยากไปไหน อา
พอปอบเข้าสิงคนแล้วพี่ทันวิญญาณปอบเนี่ยจะเริ่มมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็สามารถเข้าออกร่างได้หลายคนหลายครั้งเช่นสมมุติว่าเขาสิงพี่อยู่
อา
เขาอาจจะไปสิงคนอื่นได้เพราะว่าพอเข้าไปสิงร่างคนเสร็จปุ๊บเนี่ย
อา อา
วิญญาณจะแกร่งกล้ามากขึ้นมีวิวิ
เก็บเวล เก็บเวล
เออมีเวลสูงมากขึ้นแล้วก็ไปตีคนอื่นได้มากขึ้น
อา ครับ
ลักษณะภายนอกของคนที่ถูกปอบเข้าสิงเนี่ยจะมีรูปลักษณ์เหมือนคนปกติทั่วไปเลยครับไม่ได้แบบมีปีกงอกออกมาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นเชิงลักษณะนิสัยมากกว่าที่เปลี่ยนไป
อืม อืม
เช่นอย่างคนหนึ่งที่เคยเป็น extrovert มากๆเป็นคนชอบเข้าหาสังคม
อืม
พอถูกปอบเข้าสิงอ่ะ
อืม
มักจะกลายเป็นคนหลบหน้าครับแล้วไปเก็บตัวอยู่ในบ้าน
อืม
พอถึงระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเริ่มส่งเสียงดัง
อืม
พูดจาไม่ได้ความหรือว่า
อืม
จากคนที่แข็งแรงมากๆเนี่ยก็เริ่มเจ็บป่วยอย่างกระทันหันโดยไม่มีสาเหตุครับ
อืม อืม
แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุด ก็เลยเชื่อกันว่าร่างเหล่านี้ที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นเพราะถูกปอบที่สิงอยู่ข้างในเนี่ยครับกัดกินอวัยวะภายในจนหมดสิ้นแล้วก็เสียชีวิตไป
อืม
มันมีหลายเรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินเช่นคนนี้ถูกปอบสิงเป็นคุณยายพอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บชันสูตรมาไม่มีเครื่องในเหลืออยู่แล้ว
อืม
อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เราเป็นมุขปาฐะแล้วกันก็เคยได้ยินมาหลายๆเรื่อง
อือๆๆ อืม กระแสหลักจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วผีปอบเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่ที่ร่างมนุษย์เท่านั้นไม่ทันสามารถไปสิงอยู่ในวัวควายหมาแล้วก็ลิงได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือมันไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าผีปอบเนี่ยถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะแต่ว่าเรื่องราวของผีปีศาจที่มันคล้ายกับผีปอบเนี่ยมันปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยมาค่อนข้างนานตั้งแต่โบราณเลยมีจุดเริ่มต้นเนี่ยร่วมกันมาจากการตายแบบผิดธรรมชาติแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้อันนี้น่าสนใจผมว่าตะไว้ก่อนก็ได้คือผมคิดว่าพอมันมีการตายที่จากคนนึงที่เคยเป็นคนร่าเริงอยู่มาเป็นคนเงียบแล้วก็เสียชีวิตไปแบบลึกลับเนี่ย
อืม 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 อืมอืม
มันนำมาซึ่งคำถามไม่ทันถ้าเราไม่ได้มุมมองในมุมสาธารณสุข
อืม
มองในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
เราจะสงสัยว่าเอ้า แล้วมันมีผีหาซาตานอะไรวะที่ทำให้คนคนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเสียชีวิตได้
ดูผิดปกติไป
เออ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมักจะมีก่อนที่คนเหล่านี้จะเสียชีวิตแบบลึกลับเนี่ยมันมักจะมีบางสิ่งบางอย่างพี่ทันที่มันผิดปกติไปจากเดิมในชุมชนเช่น
ครับ
คนในชุมชนสมมติเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกคนจะได้ยินเสียงหมาหอนทั้งทั้งที่ในละแวกในละแวกนั้นน่ะมันไม่มีหมาอยู่
อืม
ทุกคนจะได้ยินแบบเฮ้ยมันมีหมาหอนว่ะแล้วก็แบบไอ้เหี้ยบ้านกูไม่มีหมานี่ว่ะ
หมามาจากไหนอะ?
เออแล้วมันก็จะเป็นแบบเรื่องเล่าประมาณนี้ที่ทุกคนจะได้ยินเสียงหมาหอนเหมือนเหมือนกัน
อา ครับ
มีคนเห็นหมาตาแดงอยู่ใต้ถุนบ้านของคนตาย
หมาตาแดง
เออเป็นหมาที่แบบตาแดงก่ำอะไรเงี้ยครับ
อา
หรือว่ามีบุคคลแปลกปลอมเข้ามาในชุมชน
ครับ
และหลังจากที่มีสิ่งผิดปกติหรือมีบุคคลแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการตายผิดธรรมชาติเกิดขึ้นต่อๆๆกันชาวบ้านก็จะเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันหรือว่าเมาท์มอยกันว่า เนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของผีปอบที่แฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านว่ะ
อืม อืม
แน่นอนว่าพอมีคนที่เริ่มสงสัยรวมกันวิธันว่าในหมู่บ้านเราอ่ะน่าจะมีปอบอยู่ว่ะมันก็จะเกิดกระบวนการทางสังคมแบบหนึ่งคือการล่าผีปอบเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
ซึ่งคนที่ถูกสงสัยหรือว่าคนที่มักจะถูกสงสัยว่าเป็นผีปอบเนี่ยก็คือคนที่มีลักษณะก่อนหน้านี้ผมเล่าไปรวมๆกันคือโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในหมู่บ้านเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นคนที่เงียบๆไม่เคยสุงสิงกับใครคนเหล่านี้มักจะถูกเพ่งเล็งแล้วก็ถูกปรามาสว่าเป็นผีปอบแล้วก็เหมือนเป็นต้นกะต้นเหตุที่ทำให้โศกนาฏกรรมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้
อืม
พอใครก็ตามเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบแล้วเนี่ยก็จะเริ่มถูกคนในชุมชนครับแบน และถ้าใครที่ยังคบค้าสมาคมกับคนเหล่านี้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเนี่ยก็จะถูกคนในสังคมเนี่ยรังเกียจแล้วก็คิดว่าเป็นปอบไปด้วยเพราะว่าเหมือนเป็น community เดียวกันก็เป็นกระบวนการทางสังคมแบบนึง นอกจากโดนแบนแล้วเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้านจากคนในชุมชนที่มันจะทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆพี่ธันจากการตอนแรกมันแบนเฉยๆเนาะ
อืม
มันจะเริ่มนำไปสู่การขับไล่
อืม
ทำร้ายร่างกาย
อืม
ขู่ฆ่าจนเขาเหล่านี้ครับไม่สามารถอาศัยอยู่ในชุมชนนั้นได้อีกต่อไป
อืม
ก็จะถูกขับไล่ไป
อืม
ซึ่งวิธีการในการขับไล่ปอบเนี่ยหรือว่าถ้ามันไม่ไม่ไม่สุดโต่งขนาดที่มันมีการรุมประชาทัณฑ์เกิดขึ้นหรือว่าไล่ออกไปจากหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีวิชาอยู่บ้างที่คนชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่าสามารถไล่ปอบได้สำเร็จ
ครับ
วิธีแรกเนี่ยคือการไล่ปอบแบบบุคคลครับ
ยังไงอะ
วิธีนี้จะใช้ในการขับไล่ผีปอบออกจากร่างของคนที่ถูกสิงโดยเริ่มต้นจากการใช้เวทมนต์ก่อน คือมันเป็นการร่ายเวทมนต์คาถาโดยตรงผ่านน้ำมนต์ครับคือจะเอาน้ำมนต์มาราดๆเหมือนที่เราเห็นในหนังมาสะบัดสะบัดใส่หรือว่าเอาน้ำน้ำมนต์ให้กินอะไรพวกนี้ครับ
อ้อ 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 อา
ซึ่งถ้ามันไม่สำเร็จเนี่ยก็จะเริ่มใช้คาถาที่มันแบบแรงมากขึ้นแหละมันเป็นคาถาที่เขาเรียกว่าคาถาเสกว่านไพรหรือว่าว่านไฟ ซึ่งมันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับหรือว่าจะมีการเสกลำข่าจี้ตามรักแร้หรือว่าซอกที่ลับครับเพราะว่าเชื่อว่าการทำแบบนี้จะทำให้ปอบแสบร้อนแล้วก็หนีออกไป หรือว่าถ้าปอบเนี่ยยังไม่ยอมออกจากร่างหรือว่าไม่ยอมสารภาพเนี่ยก็จะต้องเอาแส้หรือว่าหวายนะครับมาเฆี่ยนตี
อืม อืม
อันนี้คือวิธีแรกเนาะ วิธีที่สองเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าการเสี่ยงข้องหรือว่าเสี่ยงข้องครับ
เสียงฆ้อง
เสี่ยงข้องซึ่งเป็นวิธีที่ใช้กันในการตามหาสิ่งที่สูญหายครับแล้วก็ถูกนำมาใช้ในการไล่จับปอบด้วย จุดวิธีการทำสิ่งนี้ง่ายๆคือให้ผู้ชายสองคนจับด้ามไม้ค้อนตีข้าวนะครับซึ่งมันเป็นค้อนเอาไว้ตีข้าว
อืม
แบบของของชนบทนะครับ กวัดแกว่งไปตามทุ่งนาไปตามคันนาแบบเอาไม้เนี่ยแกว่งแกว่งไปเรื่อย
อา อาๆ
หรือว่าสถานที่ต่างๆที่มันมีปอบอาละวาดอยู่เพื่อให้ไม้เนี่ยมันไปฟาดโดนวิญญาณปอบ
อา
แล้วก็จับปอบมาอยู่กับตัว
เคยเห็น ๆอา
เออก็คือปอบมันไม่เห็นตัวอยู่แล้วก็คิดว่าการเอาเสียงข้องเนี่ย แกว่งกวาดแกว่งไปมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะถามว่าทำให้ ตามหาสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาแล้วก็มีอำนาจมนต์บางอย่างที่ทำให้ปอบถูกทำร้ายไปซึ่งวิธีเนี้ยภาพที่เราเห็นก็คืออย่างที่พี่ธันพูดว่ามีภาพที่เราน่าจะเคยเห็นแหละมันคือการที่ชาวบ้านเนี่ยหลายๆคนเอาไอ้ไม้เนี่ยไปแกว่งแกว่งแกว่งตามคันนาอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็เอาวิญญาณปอบที่อยู่ในอากาศเนี่ยถ้ามันโดนมาเนี่ยก็จะเอามาใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วคนที่เป็นสื่อเนี่ยเห็นว่าผีปอบเต็มกระบอกแล้วเนี่ยก็จะเอาผ้าขาวมาปิดกระบอกไม้ไผ่เพื่อเป็นการแบบอุดวิญญาณเอาไว้แล้วก็เอาไปเผาไฟ
อืม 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 ไม่ให้ออกไปไหน
ใช่แล้วก็ไปลงอาคมฝังมายังแปดทิศรอบหมู่บ้านก็จะเป็นอันจบพิธีไป
อา แปด ทิศ
ใช่คือไม่รู้เหมือนกันว่าต้องผังฝังกี่อัน
แปลว่าต้องมีเยอะมาก มีส่วน ๆ ๆ
เออส่วนใหญ่ก็อาจจะมีปอบหลายตัวเหมือนกันครับ
ครับ
อย่างตอนในปีสองห้าสี่เจ็ดครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นคือตอนนั้นน่ะในปีนั้นนะครับเออใกล้เคียงกับเรื่องไม่ทันนะ
สองร้อยสี่เก้า
เออในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมันมีคนตายหลายคนติดต่อกันอย่างที่ไม่มีสาเหตุก็จะคล้ายๆกับหลายๆเรื่องเล่าแล้วก็มันเป็นการป่วยหรือว่าการเสียชีวิตแบบที่ไม่มีทางรักษาได้
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลยจัดพิธีเสียงฆ้องขึ้นมาเพื่อไล่ผีปอบครับโดยที่มีชาวบ้านเนี่ยช่วยลงขันกันเป็นเงินหมื่นกว่าบาทแล้วก็มารวมพิธีกันกว่า สองพัน คนอยู่ที่ถนนมิตรภาพเป็นวิธีการไล่จับผีปอบที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในไทย
ครับ
โดยในพิธีเนี้ยจับผีปอบได้ทั้งหมดสามสิบเก้าตัว
ถือว่าเยอะนะ
จริงๆแล้วถ้าให้ละเอียดคือเป็นผีปอบสามสิบตัวและผีอื่นๆอีกเก้าตัว
ผีอะไรอะ
ไม่รู้ว่าแบ่งกันยังไงแต่ว่าอย่างที่มันพูดมันมันมันเยอะเหมือนกัน
อาๆ ๆ ๆ อา ๆ หลากหลายๆ
คือการจัดพิธีหนึ่งขึ้นมามันไม่ใช่แค่ว่าตามล่าปอบตัวเดียวแต่ว่ามันคือการจับวิญญาณปอบหลายๆตัวมารวมกันเลยครับ
อาๆ ๆ ครับ
อันนี้คือวิธีที่สองก็คือการกวัดแกว่งไม้ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
วิธีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการรักษาผู้ที่ถูกปอบเข้าสิงโดยการให้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำทิพย์แห่งหนึ่งซึ่งบ่อน้ำทิพย์แห่งนี้มันจะมีอยู่ที่เดียวพี่ทันอยู่ที่หมู่บ้านนาสาวนานจังหวัดสกลนครเป็นหมู่บ้านเดียวและเป็นบ่อน้ำเดียวที่มีบ่อน้ำทิพย์ที่สามารถไล่ปอบได้
อืม อืม
หมู่บ้านแห่งนี้ก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นหมู่บ้านผีปอบนั่นเอง
เพราะมีบ่อน้ำอะนะ
ใช่เพราะมีบ่อน้ำนั้นๆแต่เดิมพื้นที่ที่หมู่บ้านนาสาวนานเนี่ยมันเป็นป่าดงรกร้างครับแต่ว่าในปีสองสี่หกห้าเนี่ยมันมีครอบครัวของชายวัยห้าสิบปีที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าพ่อใหญ่คำย้ายเข้ามาในพื้นที่นี้แล้วก็
อืม อืม อืม
มาสร้างบ้านอาศัยอยู่หลังจากที่ตัวเขาเนี่ยถูกขับไล่ออกมาจากหมู่บ้านเดิมเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีวิชาเป็นคนมีอาคมแล้วก็ไม่กลัวผีก็เลยถูกชาวบ้านเดิมเนี่ยเข้าใจว่าเป็นปอบก็เลยถูกขับไล่ออกมาแล้วก็มาเจอที่นี่นะครับหลังจากที่ครอบครัวของพ่อใหญ่คำเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ไปขุดบ่อน้ำเอาไว้ตรงบริเวณที่มันมีน้ำธรรมชาติผุดขึ้นผุดลงจนขุดลงไปถึงชั้นหินใต้ดินที่มันมีลักษณะคล้ายกับกระดองเต่าไปทัน
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
พอถึงไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันก็ดูมงคลดีเขาก็เลยเขียนอักขระเอาไว้เป็นสิริมงคลเพื่อปกป้องรักษาให้คนที่มาใช้น้ำในบ่อน้ำแห่งนี้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บจนชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อกันว่าไอ้บ่อน้ำแห่งนี้ที่พ่อใหญ่คำขุดเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรียกกันว่าบ่อน้ำทิพย์นั่นเองครับ
อา
ด้วยความที่พ่อใหญ่คำเนี่ยแล้วก็ครอบครัวเป็นคนใจดีเนี่ยพอมีใครที่ถูกขับไล่มาจากที่อื่นเหมือนเขาโดนมาเนี่ยแล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัยมาขออยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยเนี่ยพ่อใหญ่คำก็จะรู้สึกสงสารแล้วก็รับเข้ามาอยู่ด้วยเสมอ คนที่ถูกกล่าวหาเป็นปอบก็เช่นกันเช่นเป็นคนที่จากหมู่บ้านที่เดิมแบบโดนกล่าวหาว่าเป็นปอบมาอยู่ที่เนี่ยพ่อใหญ่คำก็จะโอบรับเอาไว้เหมือนเป็นแบบสถานที่ที่เปิดรับกับคนทุกทุกคนไม่ว่าจะเป็นถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับจน
อืม
หมู่บ้านนาสาวนานเนี่ยเริ่มกลายเป็นที่ที่รวมคนจากแทบทุกสารทิศหลากหลายอำเภอหลากหลายจังหวัดหลากหลายชาติพันธุ์
ครับ
สุดท้ายเนี่ยหมู่บ้านนาสาวนานเนี่ยก็เลยถูกคนในภายในครับเรียกกันว่าเป็นหมู่บ้านผีปอบเพราะว่าใครที่มาอยู่ที่เนี่ยก็จะถูกคนภายนอกกล่าวว่าเป็นปอบหมดเลย
อืม
เพราะว่าพ่อใหญ่คำถูกกล่าวว่าเป็นปอบ
อืม
พอเขาเปิดรับใครก็ตามที่ถูกไล่มามาอยู่ที่เนี่ย
อืม
ก็จะถูกมองว่าทุกคนเป็นปอบหมดเลย
โดนแปะป้ายไปแล้ว เหมารวมไปแล้ว
เออใช่
อืม
ในขณะที่คนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะพยายามสื่อสารกับคนภายนอกว่าที่เนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านผีปอบนะแต่ตรงกันข้ามเลยว่าที่เนี่ยคือหมู่บ้านรักษาผีปอบมากกว่า
ครับ อืม
เพราะว่ามันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาเป็นปอบเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนาสาวนานเนี่ยก็จะมีการคัดกรองก่อนมีการถามไถ่ว่ามาจากที่ไหนตัวเขาเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงทำไมถึงถูกขับไล่ออกมาแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีการบูชาผีหรือว่า
อืม
เล่นมนต์ดำอะไรหรือเปล่าถ้ามีเครื่องรางของขลังเนี่ยก็จะต้องเอาไปทิ้งในบ่อน้ำบ่อน้ำทิพย์อันนั้นก่อน
อืม
และทุกคนเนี่ยจะต้องทำพิธีเพื่อขอน้ำทิพย์จากบ่อเนี่ยไปรักษาโดยที่ต้องมีกฎหลายๆอย่างที่ต้องทำเพื่อให้ได้บ่อน้ำทิพย์อันนั้นไปแล้วก็
อืม
จะต้องเปลี่ยนศาสนาก่อนครับสมมุติว่าคุณเป็นคนนับถือผีมาก่อน
อืม
ถ้าจะมาอยู่ในหมู่บ้านนี้จะต้องเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธก็คือเปลี่ยนศาสนามาถ้าใครที่ไม่ยอมรับละทิ้งความเชื่อเดิมหรือว่าฝ่าฝืนกฎของพ่อใหญ่คำในการบูชาผีเนี่ย
ครับ
ก็เชื่อว่าจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้แหละแต่อยู่ได้ไม่นาน
อืม อืม
ไม่เกินสามปีก็จะต้องตายอย่างทรมาน
ครับ
อันนี้คือความเชื่อของของหมู่บ้านนาสาวนานนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่อพยพมาขออยู่ที่บ้านนาสาวนานเนี่ยก็มักจะได้รับการ approve แหละแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากผู้นำแต่โดยดียกเว้นคนที่มีรอยสักที่จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเป็นสมาชิกหมู่บ้านเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยการสักมันเหมือนเป็นการลงวิชาอาคม
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปลงวิชาอาคมของบ้านไหนมา
เออ
เข้ามาอยู่ที่นี่มันจะวุ่นวายหรือเปล่านะครับ
อาๆ
เออก็เลยไม่สามารถมาอยู่ในหมู่บ้านได้
ครับ
ในปัจจุบันเนี้ยคนในละแวกใกล้เคียงกับหมู่บ้านนาสาวนานเนี่ยก็มีความเชื่อหลากหลายรูปแบบคนที่อายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยก็เป็นวัยที่สูงอายุหน่อยเนาะก็เชื่อกันว่าเออมันมีคนในหมู่บ้านเนี่ยที่น่าจะเป็นปอบอยู่แล้วก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวมากนักแล้วก็เหมือนว่าหมู่บ้านเนี้ยก็เป็นหมู่บ้านผีปอบอย่างที่ทุกคนว่ากันนั่นแหละ
อืม อืม
ในขณะที่วัยผู้ใหญ่ครับวัยประมาณสามสิบห้าปีเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าคนในหมู่บ้านนาสาวนานเนี่ยน่าจะเคยเป็นปอบอยู่แต่ทุกคนเนี่ยหายหมดแล้วเพราะว่ากินน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปหมดแล้ว
อืม อืม
ก็เป็นความเชื่อที่แตกต่างกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีความเชื่อเรื่องผีแล้วก็ไม่ได้มีอคติใดๆกับคนในหมู่บ้านนาสาวนานเป็นพิเศษนะครับ สุดท้ายเนี่ยเรื่องผีปอบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่ว่ามันมีเรื่องเล่าที่ถูกเล่ากันต่อๆมา
อืม
แล้วคือเรื่องเล่าเนี่ยมันมีคนเล่าจริงๆแต่เราไม่รู้ว่าต้นต้นสายปลายเหตุหรือว่าต้นตอของเรื่องเล่านี้มันเป็นวิญญาณผีปอบจริงๆหรือเปล่า
อืม มาจากไหน อืม
หรือว่ามันมาจากสาเหตุอื่นที่ถูกตีความผ่านความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆและสุดท้ายเนี่ยคนชาวบ้านก็ตีความว่าเนี่ยมันคือผีปอบนั่นเอง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างคลุมเครือครับแต่ว่า สุดท้ายสิ่งที่มันจริงอย่างหนึ่งอ่ะคือนอกจากผีปอบแล้วเนี่ยการขับไล่ผีปอบก็เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงในสังคมเหมือนกัน การขับไล่ผีปอบเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงเพราะคนคนนั้นเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ได้เชื่ออันนี้มองด้วยแว่นของคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีปอบนะมันคือการมองว่าคนคนนี้แตกต่าง
อืม
และถูกแปะป้ายว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แปลกปลอมมาจากสังคม
อืม
แล้วเราก็ใช้ อำนาจทางสังคมบางอย่างกระบวนการทางสังคมบางอย่างในการขับไล่เขาออกไป
อืม อืม อืม
เหมือนกับเป็นการผลักไสไล่ส่งหรือว่าเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกที่มันค่อนข้างน่ากังวลมากๆเหมือนกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ซึ่งพอเราพูดกันถึงว่าคนคนนี้ปกติคนนี้ไม่ปกติไอ้คำว่าปกติเนี่ยมันก็มักจะเกิดจากค่าธรรมเนียมของสังคมความเป็นกลุ่มก้อนของสังคมบางอย่างหรือว่าชุดความจริงของคนส่วนมากบางอย่างซึ่งมันก็จะมีการแบบเราปกติกูปกติมึงไม่ปกติอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติซึ่งถ้ามองในมุมแบบสังคมวิทยานี้เดี๋ยวพี่ทันเสริมได้เนาะ กระบวนการเกิดขึ้นของปอบเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเครื่องมือจัดระเบียบสังคมเหมือนกันที่ใช้รักษาโครงสร้างเดิมของความเชื่อแล้วก็ความสัมพันธ์ในอำนาจเดิมของสังคมเอาไว้เช่นแบบคนกลุ่มนี้เชื่อว่า
อืม
พวกที่ปกติเนี่ยคือคนขั้วเดิมของหมู่บ้าน
อืม
และ
อืม
คนที่เป็นปอบที่เขาเชื่อเป็นปอบเนี่ยคือคนที่จะเข้ามาทำให้หมู่บ้านหรือว่าความมั่นคงของหมู่บ้านเขาอะ
อืม อืม
มันแหลกสลายหรือว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไป
เป็น threat เป็น threat
เออเป็นเทรดต่อความมั่นคงของหมู่บ้านจะต้องขับไล่ออกไปให้เร็วที่สุดก็เลยมีการแบ่งแยกแล้วมันอาจจะมี มีปัจจัยอื่นเช่นแบบเรื่องแนวคิดพฤติกรรมวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งชาติพันธุ์มาเกี่ยวข้องในกระบวนการเหล่านี้ด้วยเลยครับ
อืม อื ม ๆ ๆ
คือจากที่ได้อ่านแล้วก็ค้นข้อมูลจากวารสารวิจัยของมราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านนาสาวนานแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าคือไม่ใช่ว่าทุกคนในพื้นที่ที่ได้รับความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมเรื่องผีปอบเนี่ยซึ่งในที่นี้มันคือภาคอีสานเนาะจะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของวัฒนกรรมแล้วก็ชุดความรู้แบบเดียวกันว่าผีปอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายและต้องขับไล่ คือผมคิดว่ามันมีเฉดเหมือนกันว่า
อืม
คนที่เชื่อเรื่องปอบเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อทุกคนว่าจะต้องขับไล่ปอบ
อืม
บางคนอาจจะเชื่อเรื่องปอบแต่ว่าก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับปอบอะไรพวกนี้ผมว่ามันมีค่อนข้างหลายเฉดเหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่ทุกๆปัญหามันจะต้องเกิดขึ้น
อืม
แบบสุดโต่งแล้วก็วิธีการแก้ไขคือขับไล่เขาออกไปหรือว่าไปทำร้ายเขาอะไรพวกนี้ครับเออ
อืม ๆ
บางคนก็เชื่อว่าปอบเนี่ยรักษาได้ และมันอาจจะเป็นวิธีการที่ประนีประนอมกว่ามั้งในการแบบยอมรับให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสังคมเดียวกันได้เออแล้วจริงๆแล้วไอเดียของปอบเนี่ยมันก็ มีอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่ในภาคอีสานไม่ใช่แค่ในไทยแต่ว่า
อืม
จริงๆแล้วมันก็มีความคล้ายๆกับการล่าแม่มดในยุคก่อนๆเหมือนกันอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
เออมันมีการแปะป้ายมีการผลักไสไล่ส่งมีการแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็
อืม
เป็นสิ่งที่เราน่าพูดถึงเหมือนกันเวลาเราพูดถึงเรื่องปอบ
อืม อืมอืม
อืม พี่ทันว่าไงบ้างครับ
จริงๆคำอธิบายแบบที่บอกว่ามันคือการแสดงออกถึงการตรวจจับความปกติ
เออเออเออ
ผิดปกติ สิ่งนี้แปลกปลอมในชุมชนนั้นๆน่ะ
อืม
มันก็เข้าใจได้เนาะ
อืม
คือสังคมมันพยายามจะเรียกว่าอะไรนะ รักษากฎระเบียบอะไรบางอย่างอยู่
อืม
วิธีการนี้คือวิธีการแบบนั้นในการ
อืมอืม
บอกคนนี้เป็นปอบไม่เป็นปอบ เรา เรากลับมองอีกมุมหนึ่งคือจริงๆมันก็มีงานวิจัยอีกหลายแบบที่
ครับ
ไม่ได้มองในเชิงการแปะป้าย โอเคในการแปะป้ายมันมีคำอธิบายแหละ
อืมอืม
แต่ในฐานะปัจเจกบุคคล
อืมอืม
คนที่ถูกมองว่าเป็นปอบจริงๆอะยศ
อืม
บางทีอะเขาแสดงออกก่อนหน้าที่จะมีการแปะป้ายอะ
อืม
มันมีบางเคส มันมีบางกรณีที่มีงานวิจัยแบบไปลงพื้นที่กันใช่ไหม
ครับ
จริงๆในเชิงเขาเรียกว่าอะไรในเชิงมานุษยวิทยามีคำอธิบายหลายแบบ ชุด ชุด ชุดของคำอธิบายแบบนึงคือ มันคือการแสดงออกเชิง เชิงร่างกายออกมาว่าเขามีภาวะปั่นป่วนอะไรบางอย่างในร่างกายอยู่อะ
อืม อืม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 
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะจิตใจสุขภาพ
อืม
แล้วสิ่งเนี้ยมันจำเป็นต้องถูกแสดงออกมา
อ่า
และการไล่ผีในแง่หนึ่ง ถ้าเทียบว่ามันมี มันมีแพทเทิร์นคล้ายๆกับการทำอย่างอื่นนะ
อืม
มันนี่คือการเยียวยา
อืมอืมอืม
มันคือคนที่
มีปัญหาแสดงออกว่ามีปัญหา
มีปัญหา และมีการเยียวยาในชุมชนนั้น
เออเออ
ถ้าเรามองสองอย่างเนี้ย มันก็ เออ ก็เข้าใจได้
ก็เข้าใจได้
แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันก็ต้องคิดถึงเรื่องที่แบบ เฮ้ย ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นในชุมชนนี่นะมันต้องแยกกันนะแต่ในเชิงมนุษยวิทยาถ้าสมมติว่ากระบวนการมันครบลูปอะนึกปะ
อืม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  อืม
ถ้ากระบวน กระบวนการมันครบลูปคือมีคนถูกผีปอบเข้า
อืม
ป่วยแสดงออกแบบผิดปกติ มีไม่รู้ว่าหมอผี พ่อหมออะไรอย่างมาขับไล่อะ
อืม
เมื่อการป่วยและการเยียวยา
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันถูกลดทอนลงไปเยอะ
อืมอืมอืม
ว่ามันเกิดขึ้นในหลายๆชุมชนนะ
ครับ
ในในสังคมนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ไม่ได้ไปดูถูกหรือไม่ได้แบบว่าพูดได้งมงายนะ แต่ว่าในเชิงมนุษยวิทยามันมองกันแบบนั้นได้
อืม อืม ครับ
อะไรแบบนั้น
แต่บางทีอย่างที่พี่ธันพูดว่าอาการที่เขาแสดงออกมามันก็มีเรื่องสุขภาพมาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ใช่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 
มันมีซิมทอมบางอย่างของอาการของโรคบางอย่างที่แสดงออกมาและการรักษาเยียวยาทางความเชื่อทางไสยศาสตร์มันไม่ช่วยได้อะไรเงี้ย
ใช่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  ใช่ใช่
แต่มันก็อีกกรณีหนึ่งคือ
อืม
มันจะต้องแบบเคส by case by case
บางเคสก็คือหลอกลวงก็มี
มากๆใช่
ตั้งใจหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพก็มี
อืม
มันพูดเป็นเคส by เคสได้แต่พูดในเชิงวิชาการน่ะ
ใช่มัน
ว่าในเชิงวิชาการสังคมวิทยามนุษยวิทยาเขาคุยกันแบบนี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมมันเป็นเรื่องที่มีหลากหลายมิติมากเลยนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็อย่างของพี่ธันเองก็มีหลากหลายมิติเหมือนกัน
อืม
คือมันก็สะท้อนให้เห็นว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยอ่ะมันก็มักจะมีเรื่องเรื่องแซบๆเรื่องข่าวๆมาเกี่ยวข้องตลอดเวลาเลย
เออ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 
หรือว่ามันอยู่ในในวิธีการคิดของเราไปแล้ววะผมก็ไม่รู้ละ
เราว่าคนไทยเป็นคนที่ชอบสังเกตว่ะ
อืมอืม
ขี้สังเกตอะขี้เมาอ่ะ
ขี้ปั่นอ่ะ
ขี้ปั่นอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นขึ้นได้อ่ะ
เออ ใช่แบบมีมีหนอนตกบนหลังคาก็ปั่นว่าเนี่ยคือ
เออมันก็คิดไปเรื่อยอะไรเงี้ย
น้องน้องคนนั้นก็บอกเป็นอึของเอเลี่ยนอะไรเงี้ย
ก็ดูก็ดูสนุกดีหมายถึงว่าอาจจะดูหนังมาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่น้องแหละครับ
เออ อืม หรือกระทั่งแบบการปั่นแล้วก็มีผลกระทบทางสังคมอย่างเรื่องของผีปอบก็เป็นเรื่องที่พูดถึงได้เหมือนกัน
ใช่ใช่คือ อันนี้ไม่อยากค่อยอยากพูดคือคำในเชิงวิชาการประมาณนึงเขาเรียกว่าเป็นปฏิบัติการทางสังคมแบบนึง
อืม อืมอืมอืม
ถ้าพูดในเชิงมนุษยวิทยานะคือ มันคือการแสดงทางสังคมของความรู้ความไม่รู้ความปกติผิดปกติอะไรเงี้ยแหละแต่ว่าไม่อยากลงลึกเนี่ยมันเนิร์ดไป
อืมอืม อืม ยาวเออ
ยากไปหน่อย <laughs> ครับ
ครับเอ้ยแต่ไม่ติดนะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้ผมรู้แค่นี้แหละผมไม่ได้รู้อะไรมากอย่าคิดว่าผมรู้ความจริงด้วยนะผมก็วิเคราะห์ไปเรื่อยผมก็
โอเคโอเคโอเค <laughs> อ๋อ เออเออเออ
ไม่รู้อะไรอย่าอย่ามาว่าผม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 
นั่นแหละครับ ครับ งั้นก็
ไม่รู้
ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ แล้วเป็นหนึ่งใน witness หรือว่าผู้เห็นเหตุการณ์ของเหตุการณ์แบบเจล
เออ
เจลนั้นอะมาแชร์กันได้นะ
เจลหนอนเยลลี่
เออหรือว่าเป็นคนที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปอบแล้วเชื่อเรื่องนี้หรือว่าเคยเจอประสบการณ์ตรงอ่ะก็มาคอมเมนต์กันได้อยากฟังนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
โอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ติดตามรายการ Untitled Case ได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ